สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรากฐานสำคัญของล้านนาเลยนะคะ คือเรื่องการกำเนิดอาณาจักรโยนกนครนะคะ ซึ่งมันก็ต่อเนื่องมาจากการล่มสลายของอาณาจักรก่อนหน้า คือสุวรรณโคมคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นเรื่องนี้จริง ๆ ต้องย้อนไปถึงพระเจ้าเทวกาล ที่เมืองนครไทยเทศนู่นเลย ท่านมีโอรสธิดาเยอะ แล้วก็ส่งไปครองเมืองต่างๆ ทีนี้มีองค์หนึ่งเป็นโอรสองค์เล็ก ชื่อสิงหนวัติกุมาร
สิงหนวติกุมาร
ครับ ท่านเก่งมาก แรงเยอะเหมือนราชสีห์ว่ากันอย่างนั้น ก็เลยได้รับมอบหมายให้หาดินแดนสร้างเมืองใหม่ พาคนไปด้วยเยอะเลยนะ เป็นแสนครัวเรือนมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้
เป็นการอพยพครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วการเดินทางเป็นยังไงบ้างคะ ไปเจออะไรบ้าง
ก็เดินทางข้ามน้ำข้ามท่าไป จนไปถึงแถวลุ่มแม่น้ำโขง หรือที่ตำนานเรียกคละนันทีนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็คือที่ตั้งเดิมของสุวรรณโคมคำที่ร้างไปแล้ว
อ๋อ ไปถึงที่เดิมแต่ร้างไปแล้ว แล้วเจอใครที่นั่นไหมคะ คนพื้นเมืองเดิม
เจอครับ เจอชาวละว้าหรือลัวที่เราเรียกกันนี่แหละครับ ส่วนใหญ่อยู่ตามดอย เขามีผู้นำชื่อปู่เจ้าลาวจก
ปู่เจ้าเหลาจกชื่อน่าสนใจมากค่ะ
ครับ ที่มาของชื่อก็น่าสนใจ เขาว่าท่านมีจอบเยอะมากตั้ง 500 เล่ม ให้คนยืมทำกิน เลยได้ชื่อจกนี่แหละ กลุ่มของปู่เจ้าลาวจกนี่อยู่ที่ดอยสามเส้า ซึ่งต่อมาก็คือดอยตุงนั่นเอง
ดอยตุง อ๋อ เชื่อมโยงกันอย่างนี้นี่เอง แล้วชื่อดอยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องล่ะคะ ดอยทา ดอยย่าเท่า
ใช่ครับ ดอยทาก็ว่าเป็นท่าค้าขาย ดอยย่าเท่าก็ว่าที่อยู่ภริยาปู่เจ้า ส่วนดอยปู่เจ้าหรือดอยดินแดงก็คือที่อยู่ของปู่เจ้าเอง ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นดอยตุงในภายหลัง เพราะมีเรื่องการปักธงตุงตะขาบกำหนดเขตพระสถูปนะครับ
โห ชื่อสถานที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะเลยนะคะ แม้แต่ชื่อเชียงตุงก็ยังเกี่ยวกันอีก
ใช่ครับ มีความเชื่อมโยงกันอยู่ กลับมาที่การสร้างเมืองของสิงหนุวัติกุมารก่อนนะครับ พอท่านไปถึงก็ตั้งค่ายริมน้ำแม่สาย หรือละว้านถี่ แล้วก็มีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามา คือพญาพันธุนาคราชเนี่ยแปลงกายเป็นพราหมณ์มาพบ
พญานาคมาเองเลยเหรอคะ
ครับ มาแนะนำทำเลสร้างเมืองแล้วก็ให้ข้อคิด ให้กุมารยึดมั่นในทศพิธราชธรรม คือหลักธรรมของผู้ปกครอง10ข้อ แล้วก็โชว์เหนือเลย ขุดคูเมืองให้เสร็จในคืนเดียว
โห คืนเดียว แล้วการที่พญานาคเข้ามามีบทบาทสำคัญขนาดนี้ มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากเรื่องปาฏิหาริย์
มีแน่นอนครับ การเชื่อมโยงกับนาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ อำนาจดั้งเดิมในท้องถิ่นเนี่ย มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กษัตริย์องค์ใหม่นะ แบบว่าได้รับการยอมรับจากพลังเดิมในพื้นที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเสริมบารมี
ใช่ครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อเมืองยุคแรก ๆ ด้วย อย่างนาเคนทนครบ้าง นาคบุรีบ้าง หรือชื่อเต็ม ๆ เลย เมืองนาคพันธุสิงหนวตินคร ตามชื่อพญานาคกับชื่อท่านสิงหนวัติก่อนจะเหลือแค่โยนกนครหลวงในที่สุด
พอได้เมืองแล้วพระเจ้าสิงหนวัติก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์แรก แล้วก็เริ่มขยายอาณาเขตเลยใช่ไหมคะ
ครับ ท่านก็ได้รับการยอมรับจากคนพื้นเมืองส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ต้องมีการสร้างอำนาจให้มั่นคง มีการไปตีเมืองอุโมงคเสลานคร แล้วก็ปราบปรามกลุ่มที่เรียกว่าขอม ซึ่งในบริบทนี้อาจจะหมายถึงอิทธิพลจากทางละโว หรือกลุ่มอื่นๆ แล้วก็กำหนดเขตแดนอาณาจักรโยนกนครให้ชัดเจนไปเลย แม้ว่าจะมีนักวิชาการตั้งข้อสังเกตเรื่องลำดับเวลาเกี่ยวกับเมืองละโวในบันทึกอยู่บ้างก็ตาม
ทรงครองราชย์นานมากเลยนะคะ 102 ปี สวรรคตตอน 120 พรรษา ดูเหมือนนอกจากเรื่องการเมืองการปกครองแล้ว ศาสนาก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมาก ๆ ในยุคนี้ด้วย
ถูกต้องครับ เรื่องศาสนานี่สำคัญมากในการสร้างความชอบธรรมเหมือนกัน ตำนานเล่าว่าตอนพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมชีพอยู่เนี่ย ปีที่ 16 หลังตรัสรู้ พระองค์เสด็จมาถึงโยนกนครเลย ประทับที่ดอยน้อย พระเจ้าสิงหวัตตินีนี้ทราบข่าว ก็ไปนิมนต์มาฉันภัตตาหารในวัง
แล้วก็มีเหตุการณ์ช้างต้นตกใจร้องแสนแสน วิ่งไปทางเหนือ
ใช่ครับ เหตุการณ์นั่นแหละที่นำไปสู่พุทธทำนายว่า ต่อไปตรงที่ช้างไปหยุดเนี่ยจะเกิดเป็นเมืองชื่อช้างแสนหรือเชียงแสนในอนาคต
อัศจรรย์นะคะ หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ยังเสด็จไปที่อื่นอีก อย่างเชียงรุ่ง แล้วก็ประดิษฐานรอยพระบาทไว้ด้วย
ครับ ไปโปรดอาลวักยักษ์ที่เชียงรุ่ง แล้วก็พยากรณ์ชื่ออาลวิเชียงรุ่งไว้ มีรอยพระพุทธบาทที่ผาเรือ สันทรายหลวงอีกหลายที่เลย
พอสิ้นรัชกาลพระเจ้าสิงหนวัติโอรสคือ พระยาคันธราชก็ครองราชย์ต่อ แล้วก็มีเรื่องพระพุทธเจ้าเสด็จมาอีกครั้งเหรอคะ
ใช่ครับ ตำนานว่าไว้อย่างนั้น คราวนี้พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดปู่เจ้าลาวจก ถึงที่ดอยตุงเลย
ไปถึงดอยตุงเลย
ครับ แล้วก็ส่งพยากรณ์ไว้ว่าบนดอยดินแดงหรือดอยตุงเนี่ย ต่อไปจะได้สร้างพระมหาสถูป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ก็คือพระธาตุดอยตุงในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังเสด็จไปที่อื่นๆอีกนะ ตามถ้ำผาอะไรพวกนี้ก่อนเสด็จกลับ
เหมือนการเอาพุทธศาสนาไปผูกกับสถานที่สำคัญสำคัญในพื้นที่เลยนะคะ เป็นการปักหมุดทางความเชื่ออย่างชัดเจน
ใช่เลยครับ เป็นการซ้อนทับความเชื่อใหม่ลงไปบนพื้นที่ที่มีตำนานดั้งเดิมอยู่แล้ว พระยาคันธราชท่านก็ครองราชย์ต่อมาอีก 29 ปี สวรรคตตอนพระชนมายุ 71 พรรษา
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมของการกำเนิดโยนคนครจากที่เราคุยกันมา ได้ไหมคะว่าแก่นหลักๆมันคืออะไร
ครับ โดยรวมเนี่ยตำนานเรื่องนี้สะท้อนภาพการสร้างบ้านแปลงเมืองยุคแรก ๆ เลย คือ 1. มีการอพยพเคลื่อนย้ายของคนกลุ่มใหญ่เข้ามา 2. คือการปฏิสัมพันธ์กับคนพื้นเมืองเดิมอย่างชาวละว้า
ค่ะ
3. มีการใช้เรื่องความเชื่อเหนือธรรมชาติอย่างเรื่องพญานาค มาช่วยสร้างความชอบธรรม อำนาจบารมี และ 4 ที่สำคัญมากคือ การนำพุทธศาสนาเข้ามาเป็นแกนกลาง เชื่อมโยงความศักดิ์สิทธิ์เข้ากับสถานที่ต่างๆ เช่น เชียงแสน ดอยตุง ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่มันหล่อหลอมกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ล้านนามาจนถึงทุกวันนี้
เป็นเรื่องราวที่ทั้งเป็นตำนานและอาจจะมีเค้าโครงประวัติศาสตร์จริงๆ ผสมผสานกัน สร้างอัตลักษณ์ให้ดินแดนนี้ได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าตำนานการสร้างบ้านสร้างเมืองแบบนี้ มันยังสะท้อนหรือยังมีความหมายกับผู้คนในปัจจุบันยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ